ค่ะ ตอนนี้นะคะ นางฟ้ามาบ้านพี่สาวนะคะ พี่เขาเลี้ยงเป็ดนะคะ ก็มีไข่เป็ดขาย ทั้งไข่เค็มไข่สดค่ะ ใครมีโอกาสก็เชิญมาแวะอุดหนุนใช้บริการที่นี่นะคะ ไข่สะอาดสวยค่ะ ดูค่ะธรรมชาติ มากับคุณชายค่ะวันนี้ ทุ่งนา สระว่ายน้ำก็มีค่ะ ดูค่ะ อากาศดีนะคะวันนี้ ครึ้มนิดนึง อันนี้พี่ตุ๊กนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
<laughs> โอ้ดูไก่ <laughs> ไก่พี่บัว
เชอรี่
เขาจะออกไปไหมพี่ อ๋อ ชื่อเชอรี่
เชอรี่
เชอรี่ค่ะตัวนี้ มีเชอรี่กับชื่ออะไรนะคะพี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไม่ค่อยให้จับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
<laughs> นี่ไง นี่ไง อ่า สตรอเบอรี่ นี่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 น้องสตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่เบียง
เรือไก่
สตรอเบอรี่
ไก่มีใส่หมวกกันน็อก <laughs> โอ้ย ดูน้องน่ารักจัง <laughs> เอ้ยดู ชีวิตเนาะ นี่เลยค่ะ บั้น บั้นปลายชีวิตก็มีแค่นี้ก็สุขใจค่ะทุกคน พี่เขา อืม เนาะ ความสุขของเรา <laughs> ดู แกไม่เคยเห็น ไก่ใส่หมวกกันน็อก <laughs> น้องเจอรี่ค่ะ ดู โอเคนะคะ แล้วก็ไปพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาที่ห้าง อ่า ใกล้ๆกับเบลเยียมนะคะ กับคนของฝรั่งเศส โอชอม นี่ห้าง โอชอม ใหญ่มาก ใหญ่กว่านิโนฟนะคะ นี่ ห้างเขาใหญ่ เอาตามคุณชายไปค่ะ คนเยอะเลยที่นี่ นี่ค่ะ คนเยอะ นี่นะห้างเขายาวใหญ่มาก อืม อืม ใหญ่ อ่าโอชอง คุณชายเขาชอบพวกโทรศัพท์นะคะ ไปดูโทรศัพท์กัน แต่กลิ่นที่นี่โอ้เขาไม่เปิดแอร์ค่ะกลิ่น อะไรไม่รู้เต็มเลยเลย คนเยอะนะคะห้างนี้ มีทุกประเทศ โอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะ ดูค่ะทุกคน ห้างเขาใหญ่โตมโหฬารมาก เดี๋ยว อ๋อ มีทุกอย่าง อันนี้ เราไปหาคุณชายค่ะ ไปไกลซะเหลือเกิน ตรงนี้จะเป็นพวกของทอด ไก่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นน้ำเป็นผัก เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็จะมีเห็ดไหมเราจะไปดูเห็ด จะมีเห็ดให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูนะคะเดี๋ยวมาใหม่